สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนู pizza toast หรือว่าขนมปังหน้าพิซซ่านะครับ เป็นเมนูทานเล่นที่ทำเองได้ง่ายๆจากที่บ้านเลยนะครับ เพียงมีหม้ออบลมร้อนนะครับ เราก็สามารถทำพิซซ่าทานเองได้นะครับ ใส่เครื่องได้เต็มที่เลยนะครับ เครื่องแน่นๆ ใส่ชีสยืดๆนะครับ ทานร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ส่วนผสมเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือน้ำซอสสำหรับทาพิซซ่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นท็อปปิ้งนะครับ อย่างแรกจะเป็นขนมปังแซนด์วิชชนิดแผ่นนะครับ เราใช้แผ่นหนานะครับ ต่อไปในส่วนของซอสนะครับ ใช้มายองเนสหนึ่งร้อยกรัม ซอสมะเขือเทศสองร้อยกรัม ผงออริกาโน่ครึ่งช้อนชาครับ ต่อไปในส่วนของท็อปปิ้งโรยหน้านะครับ ก็จะมีแฮมหั่นชิ้น ปูอัดหั่นชิ้น สับปะรดหั่นชิ้น มอสซาเรลล่าชีส หรือว่าชีสโรยหน้าท็อปปิ้งของพิซซ่านะครับ แล้วก็ออริกาโน่ครับ ประมาณครึ่งช้อนชาครับ ท็อปปิ้งนี้จะใช้ยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เรามาทำซอสพิซซ่ากันก่อนนะครับ อย่างแรกเราใช้ซอสมะเขือเทศนะครับ ใส่ลงไปตามด้วยมายองเนสครับ มายองเนสนี่จะช่วยเพิ่มความหวานมันนะครับ ทำให้พิซซ่าของเราเนี่ยกลมกล่อมขึ้นนะครับ จากนั้นก็ใส่ผงออริกาโน่ครับ ผงออริกาโน่ก็จะทำให้มันมีความหอมนะครับ พิซซ่านี่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ ความหอมจากออริกาโน่นะครับ พอเราได้น้ำซอสแล้วเราก็เอามาทาที่แผ่นขนมปังนะครับ วันนี้เราใช้แผ่นขนมปังสำเร็จเลยนะครับ มันทำหาซื้อได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาอบขนมปังให้วุ่นวายเลยนะครับ ได้ความอร่อยไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เราใช้ชนิดแผ่นหนานะครับ เวลาทานก็จะได้แบบมีความหนานุ่มนะครับ จากนั้นเราก็นำท็อปปิ้งมาโรยหน้านะครับ วันนี้เราจะใช้แฮมหั่นชิ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยปูอัดครับ ท็อปปิ้งนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยนะครับ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นสับปะรดครับ เพิ่มความหวานแล้วก็ความหอมสดชื่นนะครับ พอเราใส่ท็อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับ เราเอาไปใส่ที่เตาอบได้เลยครับ จากนั้นเราก็โรยหน้าด้วยชีสครับ ชีสนี่ยิ่งใส่มากความยืดความหนืดก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ ใส่ไปเลยเต็มๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาเตาอบครับ ตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อย องศาครับ ใช้เวลาอบประมาณ สิบ นาทีนะครับ หรือเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ถ้ามันไม่ถึงสิบนาทีนะครับ หน้าชีสมันเริ่มแบบมีรอยไหม้น้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าใครมีที่ burn แก๊สนะครับ จะใช้ที่ burn แก๊ส burn ก็ได้นะครับ หรือใครจะไปอบในกระทะเทฟลอนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ แต่ถ้ามีเป็นหม้ออบลมร้อนนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ ตั้งเวลาไว้ สิบ นาทีก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเรานำออกมานะครับ แล้วก็โรยด้วยผงออริกาโนอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมครับ pizza toast นะครับ ความอร่อยก็คือต้องทานตอนที่มันอุ่นๆร้อนๆนะครับ ชีสมันก็ยังจะยืดแล้วก็นุ่มนะครับ ขนมปังก็จะมีความกรอบนะครับ สุดท้ายเราก็โรยด้วยออริกาโนอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ ใช้วัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างเองนะครับ เพื่อนๆสามารถทำไว้ให้ลูกๆทานได้เลยนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่จะใส่เนื้อสัตว์นะครับ หรือว่าจะใส่เห็ดนะครับ ควรจะเอาไปรวนให้สุกก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามาโรยหน้าเป็นท็อปปิ้งนะครับ เวลาเราอบเราใช้เวลาอบแค่ สิบ นาทีเองนะครับ ทุกอย่างก็จะได้สุกพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปทานพิซซ่าก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ